สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเล่นสีน้ำโดยการพิมพ์ภาพด้วยเศษวัสดุต่างๆ และวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการให้สวยงามค่ะวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมี เศษวัสดุต่างๆค่ะ วันนี้คุณครูพี่โฟกัสจะใช้ฝาขวดน้ำค่ะ เศษวัสดุนะคะ เด็กๆสามารถหาได้จากที่บ้านเลยนะคะ มีมากมายเลย เช่น ไม้ไอศครีม ขวดน้ำหรือจะเป็นเปลือกไข่ เยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆสามารถใช้อะไรก็ได้นะคะ และมีสีเทียน หรือจะใช้สีไม้ก็ได้นะคะ สีน้ำค่ะเรามาพิมพ์ภาพกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะพิมพ์ภาพ เมื่อเด็กๆได้เศษวัสดุของเด็กๆมาแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีน้ำลงในเศษวัสดุของเด็กๆได้เลยค่ะ เหมือนของคุณครูพี่โฟกัสวันนี้เป็นฝาขวดนะคะ และเด็กๆก็ พิมพ์ภาพเลยค่ะ ถ้าสีไม่ติดเด็กๆก็ ระบายใหม่นะคะแล้วก็พิมพ์ไปใหม่ค่ะ แบบนี้นะคะ สักสองสีเด็กๆใช้อะไรในการพิมพ์ ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูพี่โฟกัสได้ดูด้วยนะคะ เผื่อเด็กๆใช้อะไรที่คุณครูพี่โฟกัสคิดไม่ถึงเลย เมื่อเด็กๆนะคะ พิมพ์ภาพเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะพิมพ์อีกก็ได้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการได้เลยค่ะ คุณครูพี่โฟกัสวาดภาพต่อเติมเลยนะคะ แดมตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสวาดภาพต่อเติมเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ และได้ระบายสีด้วยเป็นดินสอค่ะเด็กๆและเด็กๆล่ะคะ พิมพ์ภาพกับอะไร ใช้อะไรวัสดุอะไรในการพิมพ์ภาพ และวาดภาพต่อเติมเป็นอะไร เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานมาในไลน์กลุ่มนะคะทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ